สวัสดีครับ เรามาต่อกันเลยนะ เมื่อกี้นี้ไม่รู้เป็นอะไร เน็ตปิงหรืออะไรไม่รู้ โอ้ย กูยังรีบอยู่อีเวนเอ้ย สัตว์ มันอัดคลิปแล้วมันเด้งครับ เด้งแบบว่าเด้งแบบโง่ๆเลยอ่ะ <laughs> มันอัดไม่ได้อ่ะ มันร้อน เครื่องร้อน บ้าดิ ก็พากันอัดในห้องแอร์
ねえ、
รู้อะไรไหม
知っている？
เรามาต่อเนื้อเรื่องเลยครับ
この世界は
โลกใบนี้กว้างใหญ่กว่าที่เราจินตนาการไว้มาก
僕たちが想像しているよりもずっと広い。新宇宙に向かう手段がないからこそ、
เพียงเพราะไม่รู้วิธีเดินทางไปยังจุดสิ้น
井戸の底に閉じ込められた知的生命体が
สุดของ ห้วง อวกาศ จึงทำให้สิ่งมีชีวิต
見上げて目にするものは
ทรงปัญญาเป็นเหมือน
空全体だと勘違いしてしまう。
กบในกะลา ที่เข้าใจผิด คิดว่าท้องฟ้าที่ตัวเองเห็นคือทั้งจักรวาล
太陽という名の恒星を中心にして、
อารยธรรมมากมายเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์
それぞれの天体は
ต่างๆ ที่โคจร
異なる文明を発展させた。
รอบ
空へと飛び立ち、星の海に入ることはできたが、
ดาว คฤหัสถ์เหรอวะ ใครเรียกว่าคฤหัสถ์ใช่ไหม
それでも
ดวงเดียว
恒星系の境界線を突破することはできない。
ที่เรียกว่าดวงอาทิตย์ แต่แม้จะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและทะเลแห่งดวงดาว ก็ไม่อาจก้าวข้ามขอบเขตของระบบสุริยะได้ เอ้ย คฤหัสถ์หรือสุริยะกูอ่านอะไรเนี่ย
人の力では越えられない星間の壁の外には、
และนอกเหนือจาก กระแสขึ้นลง
そういった概念を持つ決心の名が、
ของพลังงานฮองไก ซึ่งเป็น
すでに宇宙に響き渡っている。
กำแพงที่ไม่อาจก้าวข้าม ด้วยพลังของมนุษย์ ชื่อของ แนวคิดเหล่านั้น <laughs> ได้ดังกระหน่ำไปทั่วทั้งจักรวาลแล้ว
凡人は神の名をたたえ、
มนุษย์ สรรเสริญชื่อของเขา
その足跡に口づけ、
จมพิน
その道をたどり、
ร่องรอยของเขา
その恩恵を渇望する。
เดินตามเส้นทางของเขา และปรารถนา
神の威力により、
พรจากเขา
知的生命体は宇宙間を超えることができ、
ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของเขาทำให้ชีวิตทรงปัญญาสามารถเดินทางข้ามผ่านดวงดาว
広大な星のそれぞれの旅路を進むようになった。
และเริ่มต้นการผจญภัยในทะเลแห่งดวงดาวอันกว้างใหญ่
偉大な存在が
เมื่อซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่
時間と空間を超えて太陽の民に一別したとき、
สอด อะไรวะทอรอลอดสายตาที่อยู่เหนือมิติเวลาไปยังผู้คนแห่งดวงอาทิตย์
君はどんな答えを出すのだろう。
เธอจะ ตอบว่ายังไง
本当に
มันเป็นอะไรที่ชวนให้อยากรู้จริงๆ
楽しみだ。どう？
เป็นยังไงบ้าง
素晴らしいパイ工場だったよ。ずっと考えていたんだよ。
เป็นคำ โปรยที่ไม่เลวเลยใช่ไหม ฉันคิดอยู่ตั้งนานแน่ะ งั้นเหรอ
かっこよくて重々しいよね。
มันฟังดูเท่และลึกซึ้ง ทำให้ผู้คน
謎に包まれた僕
หันมาสนใจหญิงสาวผู้ลึกลับอย่างฉันได้ในทันที
という悪い女に一気に興味を抱いても何？
อะไรนะ
謎ばかりだって？
เธอคิดว่าฉันกำลังพูดอะไร
もう、
ที่เป็นปริศนางั้นเหรอ
君は本当に容赦がないね。
อย่าพูดอย่างนั้นสิ แต่นี่แหละสิ่งที่ฉันชอบในตัวเธอ
でもそういうところも好きだよ。はいはい、
เอาละเอาละ หยุด
そうせかさないで。
เร่งสักที ฉันพยายามที่สุดแล้ว
僕だって頑張ったんだから。
僕を強く警戒しているシステムからバグを見つけて
เธอต้องเข้าใจว่ามัน ไม่ง่ายที่จะหาช่องโหว่
ハッキングするのは
และแฮกเข้าสู่ระบบที่เตรียมไว้เพื่อป้องกันฉันโดยเฉพาะ
結構大変だったよ。自業自
เธอว่าฉันหาเรื่องเองงั้นเหรอ
得？まあ、少しはそうかもしれないね。
ก็อาจ จะนิดหน่อย แต่อุปสรรคที่ท้าทายก็คุ้มค่าที่จะเอาชนะไม่ใช่เหรอ
少しは。でも、挑戦的な難関。まあまあ、
เอาล่ะอดทนรอฉัน
もう少し僕を待ってね。どうせ僕たちは
อีกหน่อยเถอะ
この物語の主人公じゃないんだし。
ถึงยังไงเราสองคนก็ไม่ใช่ตัวเอกของเรื่องนี้
この夢追いの旅の主人公は、
ด้วยตัว เอกของพิธีในการเดินทางแห่งความฝันในครั้งนี้
あの罪深い子なんだよ。
คือเด็กมีปัญหาคนนั้นต่างหาก เด็กมีปัญหาเหรอ ใครวะ โอ้ยปวดหัวว่ะ ร้อน อาจจะทำได้ 20 นาที 30 นาทีครับ เพราะว่าพื้นที่มันเต็ม ผมกำลังสั่งมือถือใหม่ แป๊บนึง มือถือใหม่มาก่อน แต่ว่ากว่าจะ ลงตัวก็นานอะโหลดนั่นโหลดนี่บานอะปวดหัวอีก ครับใช้เวลาหน่อย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลา ผมก็ต้องย้าย YouTube ไปนั่นไปนี่อีก <laughs> น่ารำคาญจริง เฮ้ย อย่าโหลดนานดิ เด็กมีปัญหาไม่ถึงเครือคนนี้เหรอ ในเรื่องแพทนี้ยาววะ อย่ายาวนะมึง
それで、
ใครช่วยสรุปสถานการณ์ตอนนี้ให้หน่อยได้ไหม
誰か今の状況をまとめてくれない？
หลังจากเข้าสู่ระบบเราก็มาอยู่ที่นี่
私たちがシステムに入ってたどり着いたのがここだった。
จากการตรวจสอบ
簡単に聞き回って分かったのは、
จากการสอบถาม <laughs> และตรวจสอบ
ここが英才がまだ起こってない100 年前の王宮だっていうこと。
แบบคร่าวๆ ทำให้ยืนยันได้ว่าที่นี่คืออ่านไม่ออก <laughs> เมื่อ100 ปีที่แล้ว ก่อนที่ภัยพิบัติเงาครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น
でもその前に
แต่ก่อนอื่นยังมีปัญหาที่ต้องจัดการก่อน
解決しなきゃならない問題がある。
เราเข้า
一緒にシステムに入ったのは6 人だったけど、
มาพร้อมกัน 6คน แต่ตอนนี้ เหลือแค่ 3 คน
今ここには3 人しかいない。
ส่วนบิชอปเทอรี่
テレサ主教とデュランダル先生は簡単に言えば
กับอาจารย์แรนดัล พูดง่ายๆก็คือ
はぐれちゃったんだ。
เราพลัดหลงกับพวกเขา
バーチャルシステムの中でもはぐれることってあるの？
ในระบบ เสมือนจริงก็พลัดหลงกันได้ด้วยเหรอ
さっき
เมื่อกี้ฉันกับเรนดัลไปถามมาแล้ว
デュランダルと一緒に聞き込みをしてみたんだけど、
เมืองที่พวกเราสองคนอยู่ที่นี่มีชื่อว่า
みんなと違って私たちは水木という都市にいるみたい。
อ่านไม่ออก ซึ่งแตกต่างจากเมืองของพวกเธอ
しかもそっちに行くには少し面倒なのよ。
และการไปมาหาสู่ก็ค่อนข้างลำบากด้วย
でも
ยังดีที่ทั้งสองเมืองดูสงบ
どちらも平和に見えるし、このまま手分けして散策しても問題なさそうね。
ถ้าแยกกัน สำรวจต่อคงไม่มีปัญหาอะไร
もしかしたら
ไม่แน่อาจหาวิธี
合流の仕方も見つかるかもしれないし。
มาเจอกันได้
それは不幸中の幸いですね。
ถือว่ายังพอมีโชคอยู่บ้างแต่ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้
でもどうしてこんなことになったんでしょう。むしろこっちが聞きたいわよ。
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันทำไมไม่ลองถามผู้หญิงที่มั่นใจนักหนาว่าจะไม่มีปัญหาคนนั้นดูล่ะ
自信に満ちた顔で問題ないって保証してくれたあの女に。おや、それはちょっと気まずいね。
รู้สึกอึดอัดขึ้นมาเลยแฮะ
ログインした時に
ยังไม่
私たちが別々の場所に送られたことはさておき、
นับเรื่องที่ เราถูกแยกออกจากกันด้วย
リタ、
ริตะ ทำไมเธอ
あなたはどうしてログインしてないの？
ไม่เข้า สู่ระบบล่ะ
もしかまた何かを企んでるのか。
ลิตา นี่เธอมีแผนอะไรอีก
私たちを
นึกว่าขังเราไว้ที่นี่
好き勝手できると思ってる。
แล้วเธอจะทำอะไรตามใจก็ได้ งั้นเหรอ
僕のことを誤解しすぎてるんじゃないかな。
พวกคุณเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว ฉันอยู่ภายใต้การเฝ้าติดตามในฐานะดวงจันทร์โดยไม่มีอิสระ
ムーンベース自由のない日々を送ってるんだ。
ไม่มีโอกาสทำเรื่องไม่ดีหรอก
悪いことをしたくても。17号と一緒に確認しました。
ฉันตรวจสอบกับหมายเลข17แล้ว
こいつはわざとログインしなかったわけじゃなくて、
หล่อนไม่ได้ตั้งใจ ไม่เข้าสู่ระบบ
アクセスを拒否されたそうです。
แต่ถูกระบบ ปฏิเสธการเข้าถึงน่ะ
どうやら僕は
ดูเหมือนแม่เทพธิดาใจกล้าไอใจแคบคนนั้น
あのせこい神様に恨まれてブラックリストに登録されちゃったみたいだね。
จะไม่พอใจและขึ้น
はあ、人を出禁にするなら
บัญชีดำ ฉัน ไม่เล่นก็ไม่เล่น
最初からやらなければいい。
จู่ๆก็บล็อกกันแบบนี้เลยเหรอ
桜花に大混乱を招いて、あんな巨大ロボットを召喚して街をめちゃくちゃにしようとしたんだ。
เธอก่ อความวุ่นวาย แถมยังเรียกหุ่นยนต์ยักษ์
誰だってあんたを出禁にしたくなるでしょ。
ออกมาเพื่อจะทำลายเมืองอีก เป็นใครก็ไม่ยอมให้เธอเข้ามาหรอก
待ってください。
เดี๋ยวก่อนหุ่นยนต์ยักษ์อะไรกัน
巨大ロボットって何の話ですか？
รอเดี๋ยวนะ ฉันจะไปดูข้อมูลวิดีโอเมื่อกี้ก่อน
私はさっきの映像で。ところで、
ว่าแต่ทำไมรุ่นพี่เรนดอลถึงเอาแต่เงียบล่ะ
どうしてデュランダル先輩はずっと黙ってるんですか？彼女は
หล่อนมีปัญหานิดหน่อยนะ ตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกที่จะพูด
ちょっとしたトラブルがあって。
ยัง
また計画外のことがあったの？
มีเรื่อง อื่นที่ไม่ได้คาดคิดอีกไหม
一気に話した方がいいんじゃないかな。
พูดออกมาทีเดียวเลยเถอะ
安心して。
น่าจะบอกว่าทุกอย่างผิด
今の状況は
แผนไปหมด
出発する。計画が変化に追いつかないっていうのは
คงได้แต่คิดว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามแผนเสมอไป
こういうことなんだろうね。
นึกไม่ถึงเลยแท้แฮะ
それは
นกที่ไหนมาจิบๆวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปไล่ก่อน ก่อนจะไล่นี่โหลดก่อน ให้นี่มันโหลดกันตอนอื่น โอ้ร้อนว่ะ ร้อนจริงอันนี้ หัวก็โล้นละ 3 ชั่วโมงที่แล้ว โอ้โห แม่งมาเป็นดุ้น ไอ้มาเป็น <laughs> ดุ้น ดุ้นอะไรกูเนี่ย
やあ、
ไฮตื่นแล้วเหรอ
目覚めた？
เธอเป็นใครอ่ะ
どう？
ฉัน
僕のことはわかる？
ยังจำฉันได้ไหม จำได้สิ
ふむふむ、その通り。僕は君に一番優しいビタだよ。
ใช่แล้วฉันคือ VI เหรอ ผู้ซึ่งใส่ใจเธอมากที่สุด เอ้ย จะเลิกจิบได้ไหม
じゃあ、何があったか覚えてる？
งั้นเธอจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
優しいビタが思い出させてあげるか？
หรือจะให้ฉันช่วยย้อนความทรงจำให้ ย้อนความทรงจำถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ ย้อนดีไหม กูจำไม่ได้ โอเค ย้อนเลย
本当に君は物語を
เธอเป็นคนชอบฟังเรื่องเล่าสินะเอาล่ะ
聞くのが好きだね。
จะเริ่มเล่าจากตรงไหนดี เริ่มจากความร่วมมือของพวกเราก่อนก็แล้วกัน
どこから話そうか。
夢追い人という電子生命体。
เธอเป็นสิ่งมีชีวิต อิเล็กทรอนิกส์
つまり
ที่มีชื่อว่านักล่าฝัน
君のいる端末は
และเทอ
荒れ果てた火星にあった。
และเทอ
何らかの行為の意志の指示に
และเทอร์มินัส
君は終わることのないループに落ちたように、
ของเธอตั้งอยู่บน ดาวอังคารที่อ้างว้าง
システムの中で英才に抗い続けた。
ภายใต้คำสั่งของเจตจำนง อันสูงส่งบางอย่างทำให้เธอต้องต่อสู้กับภัยพิบัติเงาในระบบ ซึ่งเหมือนกับสสารวัฏที่ไม่สิ้นสุด
その頃の君はループの記憶を保存できなかったから、
ตอนนั้นเธอไม่สามารถเก็บ รักษาความทรงจำ
英才の中で一人戦って
ของ สสารวัฏทั้งหมดได้เธอจึงต้องสู้ใน
壁にぶつかりまくってた。うん、
ภัยพิบัติซึ่งรายล้อมไปด้วยอุปสรรคเพียงลำพัง
悲しいよね。奴らは高いところにいて
ส่วนพวกเขาก็เอาแต่ชี้
代理人にいろいろやらせてる。
นิ้วฝั่งอยู่เบื้องหลัง
本当に傲慢で心が狭いよ。
อยู่เบื้องบน ด้วยความหยิ่งผยอง
でも幸いにも
แต่โชคดีที่เธอ
君はシステム操作員の僕、
เจอฉัน
リタと出会ったんだ。
ลิต้าในฐานะผู้ควบคุมระบบ
君がループから目覚めるたびに、
เฉพาะของเธอ ทุกครั้งที่เธอตื่นจากสสารวัฏ
僕は君が記憶を取り戻すのを手伝ってた。
ฉันจะช่วยเธอฟื้นความทรงจำ
僕たちは何でも話せる仲で、
พวกเราเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบ และเราแบ่งปัน
お互いにとって最高の仲間だった。
กันทุกเรื่อง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ มันเสียงดังว่ะ เอ้ย ขออภัยนะคุณผู้ชม ไม่รู้นกอยู่ไหน เสียงอาจจะดัง
その勘は何？
ขออภัยจริงๆ เอ๊ะทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
心配しないで。
ไม่ต้องห่วง
すぐに思い出すよ。
เธอจะจำทุกอย่างได้ในไม่ช้า
あ、
ฉันพูดถึง
どこまで話したかな。
ไหนแล้วล่ะ แล้วนะ จริงสิ
そうそう、
ต่อไปก็ถึงคิวของเพื่อนๆของเราจากดาว
第三惑星の仲間たちの出番だね。
เคราะห์ดวงที่ 3
彼女たちは一番熱心でおせっかいな人だった。
พวกหล่อนเป็นคนกระตือรือร้น และชอบ
冗談だよ。
ยุ่งเรื่องคนอื่น ฮ่าฮ่า ล้อเล่นน่ะ
ある日、
วันหนึ่งแลออก
火星に来たエイリアントラリーは
ซึ่งมาที่
間違ってサーに触れてしまい、偶然システムに足を踏み入れた。
ดาวอังคาร ได้เปิดใช้งาน เทอร์มินัส และเข้าสู่ระบบ
君たちは英才対策チームを組んで、
โดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นก็
リタお姉さんの協力のもと、
จัดตั้งหน่วยต่อต้านภัยพิบัติเงา
たくさんの困難を乗り越えたんだ。
ร่วมกับเธอ พวกเธอสามคนเฝ้าฝัน ฝ่าฟันอุปสรรค มากมายมาได้ด้วยความช่วยเหลือของฉัน งั้นเหรอ
その話は少し間違ってるんじゃない？
พูดแบบนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ
そう？
งั้นเหรอ เธอคงสงสัยสินะว่า
ああ、どうして彼女たちが君の端末を
ทำไมพวกหล่อนถึงต้องย้ายเทอร์มินัส
遥かなる火星からムーンベースへと運んだのかが気になるんだよね。
ของเธอ จากดาวอังคารไปที่ฐานดวงจันทร์ จนทำให้ฉันต้องย้ายตามเธอไปด้วย
ああ、そのせいで僕、それはさておき、
นั่นเป็นเพราะผู้คนบนโลกเชื่อว่าภัยพิบัติเงามีความเกี่ยวข้อง
地球終焉のリッチが眠りについたことに
กับ เคียน่า
何らかの関係があると信じているんだ。
ที่เป็นแฮชเชอร์แห่งจุดจบ ผู้ซึ่งเข้าสู่สภาวะ
システム内の衛星が暴走するたびに、
หลับใหล เมื่อใดก็ตามที่ภัยพิบัติเงาในระบบ
彼女が眠った時と同じ信号が火星から放たれるから。
สูญเสียการควบคุม ดาวอังคารจะส่ง
不思議だよね。
สัญญาณแบบเดียวกับที่พบในระหว่างที่หล่อนหลับใหล น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ
つまり、
แสดงว่าการสูญเสียการควบคุมของภัยพิบัติเงา
霊災の妄想は彼女の眠りとつながってる。
เกี่ยวข้องกับการหลับใหลของหล่อนงั้นเหรอ
おや、僕は文句を言わないただの捜査員だ。
ฉันเป็นแค่เจ้าหน้าที่ผู้ ข
そんなこと知るはずがないだろう。
ยันขันแข็งคนหนึ่ง
まあ落ち込まないで。
จะรู้เรื่องแบบนั้นได้ยังไง
少なくとも君は
แต่อย่าท้อแท้
霊災を鎮めることでデータを吸収して
สำหรับเธอแล้ว การจัดการกับภัยพิบัติเงา
成長できる。つまり
จะช่วยให้เธอ
火星の謎の解明に役立つんだ。
ดูดซับ ข้อมูลเติบโต และไขปริศนาความลับของดาวอังคารได้
少し前に君たちが成し遂げたようにね。
ก็เหมือนกับที่พวกเธอทำเมื่อไม่นานมานี้
あのループでの君の初期設定は、
ในสสารวัตรครั้งนั้น
狼という工学専攻の学生で、
เดิมทีเธอเป็นนัก ศึกษา
ひょんなことから仲間たちと共に
วิศวกรรม แต่แล้วก็จับพลัด
影の呪いを受けた老朽にたどり着いた。
จับ ผลูจนมาอยู่ในที่ต้องคำสาปในเงาพร้อมกับเพื่อนๆ อังกฤษว่ามันนะอ่านไม่ออก <laughs> ความกลัวทำให้เกิดเงา
恐怖が影を、影が人を飲み込む。
และเงาก็กลืนกินผู้คน
無限に続く災いをなくすために、
เพื่อกำจัดภัยพิบัติ
白球という人物
ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้
アストラルリングで影を集め、
ผู้ที่ ได้พยายาม
それを閉じ込めようとした。
ใช้วงแหวนดาราเพื่อรวบรวมและกักขังเงา
大げさでリスクのあるやり方だ。
วิธีการที่เสี่ยงแบบนี้ทำให้
彼こそが悪役だと思わない？
อดสงสัยไม่ได้ว่าเขาต่างหากที่เป็นตัวอันตราย ที่เป็นตัวร้าย
そしてやはり、彼は気づかないうちに影の意志が誕生してしまって、
ก่อนที่เขาจะรู้ตัว เจตจำนงแห่งเงาก็ถือกำเนิดขึ้น
アストラルリングを七つに砕け散った。
วงแหวนดาราซึ่งแบกรับไม่ไหวได้แตก
白球は
ออกเป็น 7ส่วน
そのかけらを資質を持った6 人に分けて、
จึงแบ่ง มันให้ผู้ที่มีความสามารถ
見影七術を結成した。
ทั้ง6คนเพื่อสร้าง7วิถีควบคุมเงา
影の呪いを老朽に閉じ込めた後、七術は眠りについた者もいれば、命を落とした者もいた。
หลังจาก7 วิถีผนึก คำสาปในเงาไว้ ใน บางคนก็เข้าสู่
老朽につながる道が再び現れ、
สภาวะหลับใหล บางคนก็เสียชีวิต มีเพียงหนึ่งเด็กสาว
君たちが巻き込まれるまで。少弱という女性だけが
อ่านไม่ออกที่คอยปกป้องผนึก
老朽の封印を守り続けていた。
จนกระทั่ง ประตูเปิดขึ้นอีกครั้ง และพวกเธอเข้ามาพัวพันโดยบังเอิญ
老朽から影が抜け出さない。
เพื่อไม่ให้เงา
そして彼は君の夢を演奏し、その中で影の意志を見つけたんだ。
หลุด ออก พวกเธอได้ปลูกวิถีขึ้นมา
ほら、地球にとっても火星にとっても、
โดยหวั
君は特別な意味を持っているんだよ。
งจะให้เป็นแบบเดียวกับเมื่อ100 ปีก่อน
英才をなくすためには、
แต่เจตจำนงแห่งเงา
少弱は唯一無二で必須なのと同じように。
แข็งแกร่งขึ้น เพื่อกอบกู้และค้นหาแหล่งที่มาของภัยพิบัติ จึงได้ใช้ประโยชน์จากความพิเศษของเธอสร้างฝันบอกเหตุขึ้นมา เอ้า กูยังไม่ได้อ่านนั้นเลย มึงตัดให้กูแล้ว
本来なら少弱を生贄にすれば無事解決するのに。
เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหม อ๋อ
彼らは僕とは違って
เขาใช้ความฝันของเธอเป็นเครื่องมือจำลอง
全体を俯瞰する力も決断力もなかった。
และในที่สุดก็ค้นพบเจตจำนงแห่งเงา
だから影の意志を
เห็นไหม
形あるものにして、
ไม่ว่าจะเป็นโลก
七術のかりそめのかけらと
หรือดาวอังคาร เธอก็มีความสำคัญต่อทุกคน
アストラルリングのかけらを見つけようとした。
เหมือนกับที่สามารถรับมือกับภัยพิบัติเงาได้มากกว่าใคร รับมือภัยพิบัติเงาได้ดีกว่าใคร มันย้อนเยอะว่ะ เดิมทีแค่สังเวนเหรอวะ สังเวช ก็แค่ แก้ปัญหาได้แล้วแท้ๆ แต่พวกเขาไม่มองภาพรวมและไม่มีความเด็ดขาด พวกเขาคิดแต่จะสร้างเจตจำนงแห่งเงาขึ้นมาใหม่ โดยเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะมันได้ด้วยร่างปลอมของเจ็ดวิถีและชิ้นส่วนของวงแหวนดารา
でも結局のところは
แต่สุดท้ายก็เปล่าประโยชน์
全てが徒労だったんだよね。
จอมหลอกลวงผู้รักตัวกลัวตายจึงต้อง
死を恐れる嘘つきの少女は
ยอมเสียสละด้วยความหวาดกลัว
恐怖と犠牲の間を行き来した結果、
ช่างน่าสงสารจริง
恐れな違う、徒労なんかじゃない。
ๆไม่ มันไม่ได้
100年の心血を捨ててでも
เปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นวิถี
術が罪のない人に手を出そうとしなかったことも、
ซึ่งยอมทิ้ง ซึ่งยอมทั้ง
少女がみんなを守るために死を選んだことも、
ซึ่งยอมทิ้ง แผนที่วางมานับร้อยปี
時の人間として故郷を守るという意味があったの。
แทนที่จะทำลายผู้บริสุทธิ์ เอ้ย ทำลายผู้บริสุทธิ์ มันก็ถูกกันนี่หว่า ซึ่งเลือกที่จะเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องบ้านเกิด ทั้งหมดนี้ได้ รวบรวม จิตวิญญาณของผู้คนในการปกป้องบ้านเกิดของพวกเขา
君は優しくて安易だね。
รู้อยู่แล้ว ว่าเธอเป็นคนใจอ่อน
でも怒らないでよ。
และ
これはハッピーエンドだったんだから。
ดื้อรั้น แต่
少女は英才で体を再構築して
ดื้อรั้น <laughs> แต่ อย่าจริงจังนักเลย
影の剣道を使いこなせるようになった。
แบบนี้ดีสำหรับทุกคน ไอ้ทุกฝ่าย
君も英才を解決し、
สร้างร่างกายขึ้นมาใหม่
初めて現実のブーンベースに来られた。
ในสระเงามายา และสามารถควบคุมพลังแห่งเงาได้ ส่วนเธอก็มาถึงฐานดวงจันทร์ในโลกแห่งความเป็นจริงเป็นครั้งแรก หลังจากกำจัดภัยพิบัติเงาได้สำเร็จ
今の君は
ตอนนี้เธอไม่เพียงแต่สามารถเก็บความทรงจำของ
今までのループの記憶を覚えている。しかも
สสารวัฏที่ผ่านมาได้
君の端末を乗せたこの宇宙船で地球の仲間と知り合いになれた。
แต่ยัง ได้รู้จักกับเพื่อนชาว โลกบนยานที่ บรรทุกเทอร์มินัสของเธอด้วย
新しい友達ができたからといって
อย่าลืมฉันที่
ずっと応援してきた僕のことを忘れないのね。リタ、
คอยสนับสนุนเธอ มาตลอดล่ะ ริตะ
前のループの変数は
ในเมื่อตัวแปรของ
今までとあまり変わってないなら、どうして私たちはやり遂げることができたの？
สสารวัฏ ครั้งก่อน ไม่ได้ ต่างจากอดีต แล้วทำไมเราถึงทำสำเร็จได้ล่ะ
<laughs>
แน่อยู่แล้วล่ะ
それはもちろん
แน่อยู่แล้วว่าเป็นเพราะความช่วยเหลือของฉัน
このリタが。
ไม่เป็นเพราะ
セナディアがいたからだよね。
ลูฟานะใช่ไหม
コラリンたちはセナの存在を覚えてないけど、
ถึงแม้ พวก จะจำหล่อนไม่ได้แต่สสารวัฏครั้งก่อนที่
英才を解決した前回のループで初めてセナが仲間になったから、
เรากำจัดภัยพิบัติเงาได้สำเร็จ
それは間違いないと思う。
เป็นครั้งแรกที่หล่อนอยู่กับเรา เรื่องนี้ฉันจำได้ ฉันจำไม่ผิดแน่
もう
ให้ตายสิ
せっかく僕が苦労して
อุตส่าห์ใช้
君と彼のつながりを切って
ความพยายามอย่างมาก
セナディアへの執着と
ในการตัดความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับหล่อน
影が君に強制的に与えた目標から解放してあげたのに、
เพื่อที่เธอจะเลิก หมกมุ่นอยู่กับ
どうしてまだ君は。
และลืมเป้าหมายที่หล่อนตั้งไว้ให้เธอ
待って、
แต่ทำไมเธอถึงยังพูดถึงหล่อนอยู่อีก
全部思い出したの？
อ่ะ เดี๋ยวก่อน นี่เธอจำได้แล้วเหรอ
それだけじゃないよ。
ไม่ใช่แค่นั้น ฉันยังจำได้ด้วยว่าเธอ
効率を考えたあなたが襲撃という手を選んで
เตะฉันออกจากระบบ
私をシステムから追い出したことも、
เพื่ อให้จัดการกับภัยพิบัติเงาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
閉鎖をからかおうとして男性アカウントを使用不可能にしたことも、
มากขึ้น เธอแกล้ง
桜花に混乱を招いたことも覚えてる。
เทดดี้ จนทำให้ ระบบขัดข้องและต้องลบบัญชี ตัวละครชาย แถมเธอยังก่อการร้าย มาเร็วๆนี้ด้วย
あれは全部誤解だよ。
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งนั้น
僕が頑張らなかったら、あのせこい彼は姿を現していなかったのよ。
ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน พวกเธอคงติดอยู่ในความฝันอันสวยงามของหล่อนแล้ว
そして君たちは神の美しい幻夢の中で
เทพธิดาผู้
おままごとをし続ける羽目になってた。
ใจแคบคนนั้น ไม่มีทางปรากฏตัวแน่
あ
อยากเห็นท่าทางหงุดหงิด
あ、あのうざいな姿をもう一度見たかったよ。
ของหล่อนอีกสักครั้งจังแฮะ เทพธิดาเหรอ เห็นอีกสักครั้งหมายความว่าไง
うむ、どうやらもう問題はなさそうだね。
ดูท่าทางเธอจะไม่เป็นไร ลุกขึ้นมาเดินเถอะ
起きて体を動かしたり
ต่อให้เป็นสิ่งมีชีวิตอิเล็กทรอนิกส์
歩いてみたりするといい。
ต้องมีเวลาพักผ่อน
電子生命体とはいえ
ไปผ่อนคลาย บ้างว่าไหม
リラックスする時間も必要だろう。
อ๋อ คือกูต้องคุยกับไอ้พวกนี้เหรอ คุยกับใครก่อนดีวะ ขวาร้ายซ้ายดี เมื่อเธอเป็นซ้ายฉันก็เป็นขวา เอ้ย เมื่อเธอเป็นขวาฉันก็เป็นซ้าย โอเคเลย
夢追い人、
เธอรู้สึกดีขึ้นหรือยัง
少しは良くなったかしら。まだ意識がはっきりしないなら、もう少し休んでも大丈夫よ。
ถ้ายังรู้สึก เบ รกอยู่ก็พักผ่อนอีกสักหน่อยเถอะ
火星の数々の謎を早く解明したいのは山々だけど、
แม้ทุกคนจะอยากไขปริศนาบนดาวอังคาร
あなたの健康の方がもっと大事だもの。
แต่สุขภาพของเธอสำคัญกว่า
ええ、
ใช่
たまには仕事をせずに
วางงานในมือ
リラックスするべきです。
และผ่อนคลายบ้างเถอะ
赤木アナも言ってました。
เหมือนกับที่ยายโง่เคียน่าเคยบอกว่า
テスト前の宿題は置いておかないと
ก่อนสอบต้องงด ทำการบ้านทั้งหมด
テストに向き合う気にならない。
เพื่อให้มีสมาธิกับการสอบเดี๋ยวนะ
待ってください。司教はこちらを見てませんよね。
บิชอปคงไม่ได้ดูเราอยู่ใช่ไหม บิชอปรู้วิธี
司教はとっくにキアナちゃんのサボりの理論を知ってるわ。
อู้ของเคียน่าตั้งนานแล้ว เมื่อก่อนยังขอให้
ちゃんと見てあげてって頼まれた。
ฉันคอยเป็นหูเป็นตาให้ด้วย
ところで夢追い人、
ยังไงก็ตาม เธอต้องไม่ฝืนตัวเอง
何があっても無理はしないでね。
และอย่า
体の不調を隠すのもダメよ。
ปกปิดอาการเจ็บปวดของตัวเอง
はい。
การทำแบบนั้นเป็นเรื่องที่
そんなバカな行為はやめてください。
ไม่ฉลาด
あなたは私たちの大切な友人です。
เธอเป็นเพื่อนคนสำคัญของเรา ถ้ามีปัญหาอะไร
何か問題があったとしても、
เราทุกคนพร้อมช่วยอยู่แล้ว
みんなが力になりますから。
ฉันจะจำไว้ ขอบคุณนะ เมื่อเธอเจ็บปวดฉันก็รีบไปทักทายสหายสักหน่อย ทักทายสหายสักหน่อย สวัสดีสหาย เดี๋ยวอันนี้เป็นจุดสุดท้ายนะ กูเลิกเล่นแล้ว
夢追い人、
พอดีพื้นที่จะเต็มแล้วขออภัย
ハイペリオン11号へようこそ。
สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ อ่านไม่ออกนะ ขออภัย
うむ、
<laughs> บรรยากาศเป็นกันเองดีจังเราสามคนน่าจะเข้ากันได้ดีนะ
とても懐かしいオーラがする。私たちさん、それはプログラムでできた生命体だからですか？
เป็นกันเองเหรอคุณ หมายถึงโปรแกรมมีชีวิต
それとも
คนซื่อสัตย์ที่มีสา
常識的な正直者だから？もしくは
มัญสำนึก
勤勉な働き者のオーラが出ているのです
หรือคนทำงานที่ ขยันขันแข็ง
その
เลือกยากแฮะ แต่เราเป็นพวกพ้องที่แยกจากกันไม่ได้ในห่วงโซ่
確かに私たちは
อุปทาน จะส่งข้อมูลให้หมายเลข 17
一つの産業リンケージの仲間だね。
จากนั้นหมายเลข17 จะวิเคราะห์
夢追い人のデータは
ขออภัยคุณผู้ชมไซเรนคนประกาศขายของหัวเพียบเลย
その3 つは
เลือกยากแฮะ แต่เราเป็นพวกพ้องที่แยกจากกันไม่ได้ในห่วงโซ่อุปทาน
選びにくい選択肢だ。でも確かに私たちは
จะส่งข้อมูลให้หมายเลข17จากนั้นหมายเลข 17จะวิเคราะห์
一つの産業リンケージの仲間だね。
และให้ข้อมูล
夢追い人のデータは
และให้ข้อเสนอแนะแก่ส่วนฉัน
17 号のところに行って、
ก็รับผิดชอบในการจัดหาวัตถุ
17 号の分析結果は
ไอ้นี่แทรกมากูอ่านไม่เป็นเลยวีนี่
夢追い人の。
ฉันไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่
その説は受け入れられません。
ก่อนที่ฉันจะหยุดงานในมือ
私の仕事の効率向上のためには、
ฉันต้องขอความช่วยเหลือ จากคุณสักเสมอ
あなたのサポートが必要です。
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบในการตอบสนองความต้องการ โอ้อ่านอะไรวะ
わかった。
ก็ได้งั้นงานของวันนี้ก็
今日の仕事もカウンターに置いていいよ。
วางไว้ บนเคาน์เตอร์ก็แล้วกัน
後で対応するから。
เดี๋ยวฉันจัดการเอง แต่ตอนนี้เรามีผู้ช่วยคนใหม่ที่พึ่งพาได้แล้วไม่ใช่เหรอ
でも、今の私たちには頼りになる
ฉันเหรอคราวหน้าก็แล้วกัน
新しい助っ人がいるんじゃないかな。
เออ เรามาร่วมมือกันเถอะ โอเค โอเคครับผู้ชมเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า <laughs> กูไปแล้ว เดี๋ยวผมจะทำได้ มีคลิปอัปเดต 20 นาที คลิปในเรื่อง 20 นาทีครับ เพราะว่าถ้าทำเกิน 30 นาทีทุกคลิปมันอัพคลิปไม่ได้ พื้นที่กูเต็ม ครับ ไอ้จริงไอ้เครื่องนี้พื้นที่มันเยอะนะ Oppo 77 78 หรือเปล่าวะ 77 นี่แหละ พื้นที่มันเยอะ แต่ว่าเกมอ่ะ เกมมึงแดกพื้นที่ไม่ใช่ <laughs> ชิบหายมากเลย นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะครับ สลับ นั่นแหละ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ